Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ มาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Excel Short รายการที่จะสอน Excel จบสั้นๆ ภายใน 2 นาทีนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับน้องๆที่เคยเจอปัญหาว่าเรานะครับมีรูปภาพนะครับอยู่ใน Excel ของเรานะครับ แล้วพอเราทำการกรองข้อมูลนะครับ สมมุติว่าพี่จะกรองข้อมูลเอาเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ พี่อยากให้มันโชว์แค่อย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วกด กรองเห็นไหมครับพอเรากดกรองไปแล้วเนี่ยมันจะโชว์เครื่องปั่นน้ำผลไม้จริงๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของรูปภาพนะครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันก็ทำการซ้อนทับกันแบบนี้นะครับ มันดูไม่โปรเลยนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอทำการปลดการกรองก่อนนะครับพอเราปลดการกรองเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกนะครับที่รูปภาพนะครับของเราทุกรูปเลยครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็มาไล่คลิกรูปภาพแบบนี้นะครับ แต่หากเรามีรูปภาพเยอะๆนะครับ ให้ใช้วิธีการแบบนี้ครับ กดที่รูปภาพรูปใดรูปหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl แล้วก็กดตัว A นะครับ มันจะทำการคลุมข้อมูลให้เราเองโดยอัตโนมัติแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนเฉพาะที่เป็น Object นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการคลิกขวาที่รูปภาพนะครับ แล้วก็มาที่ Object นะครับ Format Object ตรงนี้ พอเรากด Format Object แล้วมันจะมี Pop up ขึ้นมาทางด้านขวานะครับ ให้เรามาที่ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ มันจะชื่อว่า Size and Property นะครับ พอเราคลิกขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันจะโชว์หน้าต่างขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เรานะครับ เปลี่ยนนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งใดก็ตามนะครับ ให้เราเปลี่ยนมากดที่ Move and Size with Cell ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มาคลิกตรงล็อกนะครับ เอาเครื่องหมายถูกตรงหน้าล็อกออกนะครับ แค่นี้เองครับ พอเราได้ตรง Move and Size with Cell แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ล็อกข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการกากบาทได้เลยนะครับทีนี้เราลองทำการกรองข้อมูลใหม่นะครับ เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็มาที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ เห็นไหมครับ รูปภาพจะไม่ทำการซ้อนทับกันแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนที่โชว์นะครับ จะโชว์เฉพาะรูปภาพของเครื่องปั่นน้ำผลไม้อย่างเดียวนะครับ เนื่องจากเวลาเซลล์ถูกไฮนะครับ รูปภาพก็จะถูกไฮไปด้วยนะครับ พอเราปลดตัวกรองออกมานะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ น้องๆลองไปหัดฝึกหัดลองทำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากน้องๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
It sound right, boy.